อุ้ยโว้โอ้ อุ้ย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 
Oh shit.
อุ้ยทำไมมัน แพ้เสียรถนะ
พร้อม
สามสองหนึ่งไป โอ้แรงโอ้ยกล้อได้ด้วยโอ้ เฮ้ยอยากได้รถสักคันดิว่ะอยากได้แบบรถแรงๆดิอุ้ย นี่มันร้านอะไรนี่โอ้น่าจะร้านขายอะไรนะครับเนี่ยเฮ้ยสวัสดีครับพ่อค้ามีรถแรงๆให้ผมเช่าไหม
มีครับผม
อุ้ยรถอะไรอ่ะ
รถเด้ง
ฮะอะไรคือรถเด้งครับ
อยู่หลังร้านครับมาดูได้มาดูได้ครับ
ไหนครับ ไหนอะไก่เหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่ไกด์
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันเด้งได้ครับเนี่ย
พอดีว่าไปเอาไปซื้อต่อจากคนที่เขาแบบว่าเจ้าของร้านรถแห่เงี้ยเขาเลยจูนให้ให้มันเต้นรถแห่น่ะ
ว้าว Amazing จังเลยมันทำไมสั่นดิ๊ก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 อย่างเงี้ย
เด้งไง
เอามันเด้งอะ เด้งเด้งอย่างเงี้ยนะ
เด้งรัวด้วยไงประเด็น
เออเออพ่อค้าเทสให้ดูหน่อยดิว่ามันแรงขนาดไหนเนี่ยผมไม่กล้าขับว่ะเนี่ยมันเด้งอย่างเงี้ยน่าจะแรงน่าดูเลยนะ
ได้เลย
อ่ะลองดิลองดิ โว้ว โอ้ยโอ้ยแม่งแรงจริงลองออกตัวให้ดูหน่อยครับ ทำอะไร เป็นตัวเกียวดิฟหรือไงเนี่ย
ลื่นอ่ะมันลื่นมันลื่นขี้ตะไคร้มันเยอะไง
อ๋อเหรอ
Oh shit.
อ๋อเฮ้ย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 ควรควร
ซ้อนท้ายเปล่า
สอนได้เปล่าเอ้ยได้เฉยเลยพ่อค้าไป เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะมาว่ะโอ้โหแซงเด็กแว้นหมดเลยอ่ะพ่อค้าแม่งแรงเกินว่ะจงเชงอ่ะ โอ้ยแรงจัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปั๊ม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 พ่อค้าอ้า เชี่ยพ่อค้าทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสักหน่อยแล้วกันว่ามันแรงขนาดไหนเนี่ยเว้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 ยทรงเหมือนแรงว่ะทรงทรงเหมือนจะแรงอยู่นะลองดิลองดิ เอ้ยเอ้ยเบิ้ลเบิ้ล งอดโอ้ยโอ้ยสับยกสับยก โอ้ โอ้ยโอ้ยสามเกียร์พอสามเกียร์พอ
ทำเพื่ออะไร
โอ้ยแรงจริงแรงจริงโอ้ยพ่อค้าแม่งแรงจริงว่ะ เฮ้ย มันมันมีอะไรเข้าอะไรวะเนี่ยเห็นปะ
มันมีคำว่าเข้าใช่ใช่แล้วก็ติด
พ่อค้า เฮ้ยมัน เข้าอะไรวะ
มาอยู่ตรงนี้จะไม่เห็นละ
Oh shit.
เออ เอ้า
และและตรงนี้ตรงนี้มีคำว่าออก
เฮ้ยเราสามารถเข้าได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองขับรถเข้าดิ อือเอ้า เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ เอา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  เอา เอา ไม่ วิญญาณหลุดจากบ่าเอ้ยวิญญาณหลุดวิญญาณหลุด ไม่
เฮ้ยทำไมมีหมวกกันน็อกอ่ะ
เอามันมีนะข้างหน้าไงเอาเป็นพ่อค้าแล้วไม่รู้ได้ไง มานี่มานี่มานี่มาดูมาดูใส่หมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยนะ
นั่นเห็นไหมไปใส่หมวกกันน็อก
เออเป็นไงเอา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  ยังไงจุดใส่หมวกกันน็อกอะลองใส่ดู
อยากได้มานานแล้วรองเท้าสีเนี่ย
เอา
ไหนอ่ะอุ้ย
ว้าว
อู้
เป็นเละๆนะเออสรุปจะขายผมเท่าไหร่ครับเนี่ย
สองร้อยพอ
เฮ้ย สองร้อยเลยเหรอผมไม่มีตังค์นะเนี่ย
สองร้อยเนี่ยนะ
ใช่ผมไม่มีตังค์นะ
สองร้อย
ไม่มีงั้นเดี๋ยวคุณมาแข่งกับผมดีกว่าช่าง ถ้าคุณแพ้อ่ะคุณจะเสียรถกล้าเปล่า
เอาดิ
เฮ้ยคุณแพ้แล้วก็คุณจะเสียทรงเชงนะ
ไม่ห่วงหรอกผมมีสิบคันน่ะ
เฮ้ยเวอร์มาดิผมจะเอาคันนี้คันนี้มาแข่งนี่ผมมีแม่บ้านซิ่งคุณเอาทรงเชงของคุณมาแข่งกับผมดีกว่ามา
คันไหนก็ได้เหรอ แต่ผมอยากขับแม่บ้านอ่ะ
โว้โว้โว้ไม่ได้เป็นพ่อค้าก็ต้องขับทรงเชงไงแพ้เสียรถนะ
พร้อม
สามสองหนึ่งไป โอ้แรงโอ้ยกล้อได้ด้วยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ย ขับรถกูเลยเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยเอาใหม่ได้ปะบอกเลยว่ารอบนี้ผมไม่แพ้ไม่แพ้เอายังพร้อมยัง
จะแรงเกิน
พร้อมยัง
พร้อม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  เฮ้
เฮ้ยทำไมขยับลงมาดี
ย
ขี้โกงเกินเป็นช่างน่ะเอาไปใกล้ๆกันหน่อยดิเร็วๆก็ทำมุมมองแบบเท่นะเนี่ยเร็วๆเร็วๆลำเหรอพร้อมยังพร้อมยัง
ทำเพื่ออะไร
พร้อม
สามสองหนึ่งไป
เฮ้ยอยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
โอ้โอเคโอเค <laughs> สะบัด สะบัดมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหรถแรงเกินรถแรงเกิน โอ้สะบัดเลยจบมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมมาแล้ว จะแซงเปล่า นี่ยกล้อด้วย ยกล้อด้วยเป็นไง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วนะมาแล้วนะ
เฮ้ย
มาแล้วยกล้อนะเอ้ย เข้าพร้อมกันหรือเปล่าเนี่ยเราเราเราสุดท้ายเรามาเอาทรงเชงมาแข่งกันดีกว่ามา เอาเอาคันเดียวกันนั่นแหละผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมไม่พลาด <laughs> มามามาเฮ้ ผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมไม่พลาดแน่ตอนนี้ผมจะต้องกินพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อม
สามสองหนึ่งไป หมามาดิมาดิ เฮ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ <laughs> มาไหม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 เฮ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ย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 ไปมาไหมไปมาไหม เรียบร้อยเรียบร้อยผมว่าเรียบร้อยแบบนี้หวานเจี๊ยบได้รถฟรีเว้ย ได้รถฟรีแล้วเว้ย
ฟรีอะไรครับคุณอยู่ข้างหลังผม
อะไรคุณนะอยู่ข้างหลังผม
คุณน่ะอยู่ข้างหลังผม
อะไรคุณอยู่ข้างหลังผมครับ
นั่นแหละอยู่ข้างหลังอ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ใช่เดี๋ยวดูในคลิปได้นะคุณอยู่ข้างหลังผม
เอามาดูจอผมได้นะ
อ้าวเหรอ อะไรในจอผมแล้วคุณอยู่ข้างหลังนะ
ในจอผมคุณน่ะอยู่ข้างหลัง
ใช่เหรอวะ เฮ้ยชนะโว้ยชนะโว้ย
ทำเพื่ออะไร
เฮ้ย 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 เฮ้ยเหมือนจะแซงว่ะ เหมือนจะแซงแต่แซงไม่ได้หรอกนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมดูดตูดล่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้เรียบร้อย จะบอกว่าน่าจะเข้าพร้อมกันหรือเปล่าเมื่อกี้มันแหลกมากเลยฮัลโหลอยู่ไหมครับเนี่ย
ทำไมหน้าเขียวจังอ่ะ
<laughs> เฮ้ยแต่ทำไมคุณมีหัวอะไรอยู่ข้างบนวะน่ะเป็นทศกัณฐ์หรือเปล่า
ก็ผมบอกแล้วว่ารู้สึกปลอดภัยมากเลยอ่ะ ใส่หมวกกันน็อก
เหรอสรุปว่าคุณแพ้ผมนะ
เอางี้เลยเหรอ
ใช่ เอาก็เมื่อกี้ผมชนะไม่ใช่เหรอ
ในจอผมผมถึงก่อนนะ
เอาในจอผมผมก็ถึงก่อนอ่ะอันนี้นี่ทำนี่ก่อนนะอะไรวะ
จะเอาให้ได้
มันบั๊กหรือเปล่าเอางั้นเราเรามาแข่งกันรอบสุดท้ายก็ได้งั้น
เออ
เอามางัดรถอะไรมาก็ได้มาเฮ้ย ผมเห็นรถอะไร <laughs> มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหนวัตกรรมใหม่แห่งการทำรถมามาดิอุ้ยเอาคิววันเลยเหรอคุณมาเธอคิววงคิววันอะไรก็มา เดี๋ยวเจอทรงเซงมาเฮ้ยหายตัว
เอา
หายตัวเฮ้ย
โอ้ย
ท่อผมจะไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs> พ่อท่อพร้อมจะบินแล้ว พร้อม สามสองหนึ่งไป อุ้ยโว้โอ้ อุ้ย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  อุ้ยทำไมมันแรง เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันแรงงั้นอะ
มันบังคับยากว่ะ
เฮ้ยมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะคันนั้นอะ เฮ้ย สับยกเลยว่ะ โอ้
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้จะยกอย่างเดียวเลยว่ะ โอ้ เกียร์สองโดด โอ้ โหเกียร์สามสี่ร้อยอ่ะ โอ้ โหห้าร้อย โอ้เกียร์สามห้าร้อยอ่ะ โอ้โห แรงเกิน
มันขับยาก
เฮ้ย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 ว้าว พร้อมไหมพร้อมไหมเนี่ย พร้อมแล้วเนี่ย
พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟสามสองหนึ่ง
พร้อมดิ
let's go โอ้ โอ้โห โอ้จิโน่กิน โหคันนี้แม่งอืดจัดอะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไม่เอาก็ได้ทรงทรงทรงเซงอะไรผมไปหาร้านอื่นก็ได้ฮะไปหารถร้านอื่นดีกว่าเว้ยโอ้